ยางพาราพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยปลูกมากในภาคใต้และยังกระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค ด้วยราคาที่ผ่านมาสูง จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เกษตรกรหันมาปลูกยางพาราเป็นอาชีพหลัก จนเมื่อเข้าสู่ภาวะราคายางพาราตกต่ำ ส่งผลให้เกษตรกรเริ่มประสบปัญหาเรื่องรายได้ โดยเฉพาะผู้ที่ทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว มีรายได้จากการปลูกยางพาราเพียงอย่างเดียว โดยเหตุนี้จึงมีหลายหน่วยงานสนับสนุนให้เกษตรกรหันมาทำอาชีพเสริมในสวนยางพารา เพื่อให้สามารถมีรายได้หมุนเวียนเลี้ยงชีพได้ตลอดปี โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตและการให้ผลผลิตของต้นยาง รวมทั้งคุณภาพน้ำยาง นางเตือนใจเกตแก้ว หนึ่งในเกษตรกรอำเภอละอุ่น จังหวัดระนอง ที่หันมาปลูกผักเหลียงร่วมในสวนยางพารา เพื่อเป็นรายได้เสริมให้กับครัวเรือน และมีแนวคิดที่ต้องการที่ใช้พื้นที่ว่างในสวนยางพาราให้คุ้มค่าที่สุด แต่ทั้งนี้การปลูกพืชอื่นใต้ร่มใบยางพารา ก็ต้องเลือกพันธุ์พืชที่ต้องการแสงน้อย แต่ขณะเดียวกันพืชที่จะปลูกนั้นจะต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของตลาดด้วย การปลูกผักเหลียงนั้น ปัจจัยที่ทำให้นางเตือนใจประสบความสำเร็จคือ ผักเหลียงมีตลาดรับซื้อที่แน่นอน เป็นกิจกรรมที่มีรายได้ตลอดทั้งปีและต่อเนื่อง ครอบครัวมีโอกาสด้านเงินทุน เนื่องจากบุตรสาวได้รับเงินทุนให้มาทำกิจกรรมการเกษตร และการผลิตผักเหลียงไม่มีความยุ่งยากในการดูแลรักษา มีรายได้ดี ไม่ต้องลงทุนปัจจัยการผลิตเพิ่ม
เพราะผีเก็บผักเหลียงอยู่ประจำไงเก็บผักเหลียงอยู่ประจำเสร็จแล้วก็ผีขึ้นไปบนเขาผีก็เหนื่อยผีคิดว่าเหนื่อยผีก็เลยเอามาปลูกข้างหลัง เอามาปลูกข้างหลัง ซึ่งพอดีน้องเขาได้ทุนการศึกษาจากโรงเรียนกันโรงเรียนราวีรัฐบำรุงเขาให้ต้นทุนมา1 อำเภอ1 อำเภอ1ตำบล1คน1โรงเรียน1คนเป็นเงิน10,000 บาทลูกสาวก็ได้มาแล้วก็จัดซื้อผักเหลียงจัดซื้อผักเหลียงไปส่วนหนึ่งแต่ถึงอีกส่วนหนึ่งก็ซื้อปุ๋ย อีกส่วนหนึ่งก็ซื้อปุ๋ยมาใส่ พี่ซื้อผักเหลียงมา400 ต้นที่มาลงตอนนั้นนะ ผักเหลียงมันเป็นที่เป็นผักที่ไม่เราไม่ต้องดูแลรักษามันเยอะไง ปลูกแล้วก็ปล่อยตามธรรมชาติมันแค่เราตัดหญ้าตัดไรที่ในสวนยางเนี่ยก็หว่านปุ๋ยธรรมดา6 เดือนถึง6 เดือนถึง1 ปีก็เก็บยอดได้แล้วพอเราเก็บยอดมันพอเราเก็บยอดมันยิงเก็บมันก็ยิงแต่ไง ค่ะยิงเก็บมันก็ยิงแต่ถ้าเราไม่เก็บมันปล่อยให้ยอดแก่พอปล่อยให้ยอดแก่ปุ๊บยอดแก่ปุ๊บมันจะดันจะไม่ออกยอดจะชาค่ะจะชาแต่ถ้าพอเราเก็บซึ่ง ก็ประมาณ ประมาณ15 วันนี้มันก็เริ่มแตกยอดไม่แล้ว
นางเตือนใจปลูกผักเหลียงไว้ระหว่างแถวของต้นยางพารา โดยปลูกในแปลงยางพาราที่ใช้ระยะปลูก 3x7 เมตร ระยะระหว่างต้น 2 เมตร ระยะระหว่างแถว 2 เมตร หรือปลูกในแปลงยางพาราที่ใช้ระยะปลูก 4x4 เมตร โดยปลูกผักเหลียงระยะระหว่างต้น 2 เมตร และระยะระหว่างแถว 2 เมตร ขนาดหลุมปลูกกว้าง 30 เซน ยาว 30 เซน ลึก 30 เซน จากนั้นนำปุ๋ยคอกและดินชั้นบน ผสมกับปุ๋ยรองก้นหลุม แล้วจึงปลูกผักเหลียง กลบดินบริเวณโคนให้แน่น รดน้ำให้ชุ่ม ใช้ไม้ปักเชือกผูกให้เรียบร้อย ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการปลูกคือต้นฤดูฝน ปลูกง่ายไม่ต้องรดน้ำเนื่องจากในสวนยางมีความร่มรื่น ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักอัตรา 2 กิโลกรัมต่อต้นต่อปี และปุ๋ย 2100 อัตรา 200 กรัมต่อต้นต่อปี หรือบางปีอาจจะไม่ต้องใส่ปุ๋ย เนื่องจากผักเหลียงแต่ได้รับปุ๋ยจากการใส่ปุ๋ยสำหรับยางพาราแล้ว การกำจัดวัชพืชโดยการตัดวัชพืชที่อยู่บริเวณรอบโคน การตัดแต่งกิ่ง ควรตัดแต่งกิ่งให้เหลือความสูงประมาณ 1-2 เมตร เพื่อความสะดวกในการเก็บผลผลิต เป็นการเร่งการแตกกิ่งและขยายทรงพุ่มเพื่อเพิ่มผลผลิต และควรกำจัดไหลของผักเหลียงให้ห่างจากต้นยางพาราประมาณ 2 เมตร ผักเหลียงจะเก็บได้เมื่อมีอายุ 6 เดือนถึง 1 ปี เลือกเก็บเกี่ยวยอดอ่อน ส่วนยอดที่เก็บแล้วจะเก็บเกี่ยวได้ใหม่เมื่อครบ 25-30 วัน และเมื่อเกษตรกรหมั่นตัดหมั่นเก็บขาย ต้นผักเหลียงที่แม้จะมีอายุมากก็จะมีความสูงไม่เกิน 2 เมตร ซึ่งจะทำให้เก็บเกี่ยวได้ง่าย การเก็บเกี่ยวควรเก็บให้ชิดข้อไม่ควรเก็บกลางข้อ เพราะจะทำให้การแตกยอดอ่อนครั้งต่อไปช้า และควรเก็บไว้ในที่ร่ม พรมน้ำแต่พอชุ่ม สามารถเก็บสดอยู่ได้นาน 5-6 วันโดยไม่ต้องแช่ตู้เย็น ราคาผักเหลียงที่เก็บขายได้ในปัจจุบันอยู่ที่กำละ 15-20 บาท โดยขายส่งให้กับแม่ค้าในตลาดละอุ่นและตลาดข้างเคียงกำละ 15 บาท และขายปลีกหน้าร้านราคากำละ 20 บาท เก็บเดือนละ 20-25 ครั้ง รวมแล้วมีรายได้จากการขายผักเหลียงเฉพาะแปลง 6 ไร่เดือนละกว่า 10,000 บาท และแปลงบนเขา ซึ่งผักเหลียงจะขึ้นเองตามธรรมชาติ ขาดการดูแล ไม่ได้ปลูกเต็มพื้นที่ จะเก็บเกี่ยวเป็นรอบประมาณ 10 ครั้งต่อเดือน มีรายได้ 7,000 ถึง 8,000 บาทต่อเดือน รวมมีรายได้ทั้งสองแปลงรวมทั้งสิ้นประมาณ 20,000 บาทต่อเดือน สำหรับการจำหน่ายกิ่งตอนจะอยู่ที่ 18 บาท หากชำถุงอยู่ที่ 25-30 บาท ผักเหลียงเป็นผักพื้นบ้านทางภาคใต้ที่มีรสชาติดี มีรสมัน อร่อย ซึ่งทำให้ได้รับความนิยมในการบริโภคมากขึ้น ผักเหลียงสามารถนำไปปรุงอาหารได้หลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นผัด ต้ม หรือรับประทานสดๆ ร่วมกับน้ำพริกต่างๆ แต่เมนูที่รับความนิยมมากคือ ผักเหลียงผัดไข่ ใบเหลียงต้มกะทิกุ้งสด ซึ่งนับได้ว่าผักเหลียงเป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงอีกชนิดหนึ่ง สวนยางพาราส่วนใหญ่ในภาคใต้ เกษตรกรมักจะปล่อยว่างพื้นที่ด้านล่างไว้ ยามที่ยางพาราสูง และมีใบปกคลุมจนแน่นครึ้ม แต่หากเกษตรกรมีแนวคิดที่จะใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์มากขึ้น การปลูกผักเหลียงร่วมไว้ระหว่างแถว ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ และทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น